เมื่อวานเราไลฟ์จบไปแล้วระหว่างที่มันราคา 26990 ที่เป็น i3 13 100F กับการ์ดจอ 3060 Ti ที่เป็นตัว G DDR6X ตามคำสัญญาครับ งั้นพี่เปาลอง test i5 ด้วยได้ไหม ดังนั้นวันนี้จะเป็น i5 12400F กับราคาที่เพิ่มขึ้น 1,800 ดังนั้นเครื่องนี้ 28790 จาก iHAVECPU ถ้าเอา i3 13 100F ครับ 26990 ถ้าเอา i5 2400F ครับ 28790 ลองเลือกดู วันนี้เปรียบเทียบให้ดูเลย พร้อมผล test ของ i3 ที่อยู่ในมือผมเรียบร้อย ดังนั้นเกมแรกครับ Call of Duty Warzone ครับ Full HD การปรับภาพเนี่ยจะเป็น Extreme เปิด DLSS Balance เหมือนเดิมนะครับ แต่ frame rate 115 ถึง 140 เฟรม อันนี้ค่อนข้างนิ่งกว่าเดิมครับ อ้าว ดังนั้นเราน่าจะเคลียร์นะครับนั้นแล้วลองเลือกดูฮะ ถ้าคุณอัปเกรดอีก1,800ครับ การ์ดจอจะนิ่งกว่าเดิม แล้วก็ CPU usage จะน้อยลงกว่าเดิมครับ sink เดิม 76 องศาครับ ตรงนี้นะ นี่คือเบื้องต้นนะที่ผมแนะนำตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่FiveM เมืองแฟมครับ ประเทศแฟมเบรซิตี้ Full HD on X2 ปรับสุด Very High เหมือนเดิม 160 เฟรม ดูทรงแล้วดีกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะว่าตรงนั้นมันอยู่คนเดียว100โอ้อันนี้เราได้เห็น 170 ครับดูทรงแล้วสูงกว่าเดิมครับ ไม่ต้องสืบเลยครับจำได้ว่าสูงกว่าเดิมครับ ไม่ต้องสืบเลย i5 มีผลแน่นอนครับนั้นนะขับรถเห็นผลก็เยอะฮะ 110 ถึง 140 เฟรม 115 ถึง 140 เฟรมที่ i3 ทำไว้ i5 แม่งแรงกว่า อันนี้คนเยอะจริง ๆ ครับ จังหวะนี้แล้วคนเยอะจริง ๆ ครับ 95 89 96 97 ถ้าเงียบๆก็ได้ 9 99 100 1ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าสเปคนี้ Full HD ไม่มีปัญหา CPU การ์ดจอ การ์ดจอ 47%การ์ดจอ 100%ตรงนี้ 70 กว่าเฟรมครับ มันไม่เยอะเท่านี้ไง แต่ดูทรงแล้วดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ต่อไปครับ น่าจะเป็น Hogwarts Legacy ละ Full HD ครับ DLSS Balance ครับ เป็น Ultra ทั้งหมด นี่ปรับเป็น Ray เป็น Medium ด้วยนะ ดูดิ CPU วิ่งน้อยลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะแล้ว frame rate เนี่ยถ้า i3 เนี่ย 60-75 เฟรม แต่อันนี้ดูทรงแล้วโอ้โหเยอะกว่าเดิมครับ นิดนึงอ่ะ เห็นเห็นครับ อันนี้เห็นชัดครับ ว่าดีกว่าเดิมครับ เพราะว่า CPU นั้นทำงานน้อยลงฮะโอ้ยตายโอ้ยมันเป็นตัวเลย ฟูฟูปังฟูหมาป่านี่จังหวะ fight นี่ก็กินนะ เพราะว่า i3 ทำไว้เนี่ย6ถึง75 เฟรม แต่อันนี้ 85 เฟรมนี่เห็นผลนะครับ ต่อไปครับ Cyberpunk 2077 ครับ ปรับเริ่มที่ Full HD ก่อนครับ Texture เป็น High ครับ DLSS Balance ครับ เหมือนเดิมเลยคือ High หมด Ray Tracing ก้อนใหญ่ครับ เปิด โอ้โห อันนี้ต่างครับ บอกเลย ชิลฮะ ตอนนั้นรู้สึกว่า i3 ทำไว้ 80-90%ดังนั้นเนี่ย frame rate ดูทรงแล้วดีกว่าเดิม 10 โอ้โห นี่100บวกไปแล้วครับ โอ้โห เอาดีฮะ ดังนั้นอ่ะเนี่ยนะ ใครจะบอกว่า CPU ไม่เห็นผลไม่ได้แล้วนะ เห็นปะต่อไปครับ Marvel Spider-Man อีกเกมหนึ่งที่เห็นผลจริงๆครับ ผมเชื่อผมดิ Full HD DLSS Balance Very High เหมือนเดิม Ray Tracing เป็น Very High เหมือนเดิมครับ โอ้โห คุณว่าคนละเกม อันนี้พูดเลยว่า i3 ทำไว้ 60 ถึง 75 อันนี้ขนลุกเลยฮะ มันไป 90 เป็น100แล้วครับ i5 มีผลต่อ frame rate แน่นอนนะนี่การ์ดจอตัวเดิมนะ แล้วดู CPU วิ่ง 90%ยังเยอะอยู่เลยนะ ดังนั้นถ้าใครเล่น Spider-Man นะ คุณเอา i5 ครับ ต่อไปครับ Son of the Forest ครับ High หมดเหมือนเดิมนะ DLSS Balance เหมือนเดิมที่ Full HD โอ้โหถ้าใครซื้อไปเล่น Son of the Forest เนี่ย เห็นผลเลยนะ CPU จาก i3 ที่เคยวิ่ง 70-85%เหลือแค่ 60% ใน i5 frame rate 60-85 เฟรม อันนี้มีให้เห็น 99 เฟรม 100 เฟรมก็มี ดังนั้น Son of the Forest ต่างเยอะครับ Red Dead Redemption 2 ครับ ผมปรับภาพจะเป็น Full HD Texture Ultra ที่เหลือเป็น High DLSS Balance เหมือนเดิม ดังนั้นนี่โอ้ต่างครับ 120 ถึง 145 แต่ตัวนี้ก็เปิดออกมาก็ 130 แล้วเรียกได้ว่า base เขาเรียกว่าฐานมันอะสูงมากนะ ฐานมันสูงกว่าเดิมนะครับ ผมใช้คำว่าฐานสูงกว่าเดิมครับ พูดง่ายๆคือถ้าเป็น i3 วิ่ง 85-95 ครับ แต่ถ้าเป็น i5 นี่วิ่ง 83 เองฮะ โอ้โห แล้วมันถือว่าจบนะ ถ้าใครเล่น Red Dead นี่ก็มีผลเหมือนกัน God of War ต่างไหม ไปดู God of War กัน Ultra ตรงนี้ฮะ Full HD เปิด DLSS Balance เหมือนเดิมนะ โอ้โห นี่ต่างชัดเลยครับท่านผู้ชมครับ 95-100 ใน i3 ถูกใส่ i5 ขึ้นไปลดลงเหลือแค่ 66% frame rate เพิ่มขึ้นจากเดิมจากเดิมๆ 90 ถึง 110 เฟรม กลายเป็นว่า based on 100โอ้โหเป็น 130 ก็มี i5 12400F ครับ 6 core 12 thread Turbo 4.4 ครับ motherboard จะเป็น MSI H610ME DDR4 ตัวนี้ RAM จะเป็นเหมือนเดิมคือ 16 GB Dual Channel Bus 3,200 MHz จาก Corsair นะครับ Storage เท่าเดิมครับ คือ Lexar NM 620 256 GB Read Speed 3,500 MB การ์ดจอก็จะเป็นตัวเดิมครับ ที่เป็นตัว PNY GeForce RTX 3060 Ti ครับ RAM 8 GB GDDR6X นะครับ Power Supply 600 วัตต์ครับ 80 plus วัตต์จาก Aerocool ตรงนี้ โอเค เคส Plenty G15 เดิมสามารถที่จะเปลี่ยนเคสได้ปกติ อันนี้ประกอบโดย iHAVE อยู่แล้ว iHAVE ประกอบให้ CPU Z ครับ จะเป็น Intel Core i5 12 400F ตัวนี้ Alder Lake ครับ 6 Core 12 Thread Cache 25 Meg Turbo ตรงนี้ 4.4 ครับ Motherboard MSI Pro H610ME เหมือนเดิมครับ Memory 16 GB DDR4 ว่า 3,200 MHz Dual Channel เหมือนเดิม RAM Corsair เหมือนเดิม ชิป Samsung Graphic Card เหมือนเดิม PNY GeForce RTX 3060 Ti ครับ จาก PNY ตรงนี้ TDP 225 วัตต์ RAM 8 GB GDDR6X 256 บิต CUDA Core เท่าเดิม 4864 ครับ Bandwidth ซัดไป 608 กิกลองดู CPU ตัวไหนที่เหมาะกับคุณฮะ ถ้าคุณจะเอาไป stream คุณเอาไปทำงาน multitasking ครับ คุณเลือก CPU ที่ Core เยอะเลย แต่ถ้าสมมติว่าคุณเอาไปเล่นเกมอย่างเดียวตัวที่ไม่ได้ stream i5 2400F ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพิ่ม 1,800 ชั่งใจดูครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มคำตอบอยู่ที่คนที่ดูผมอยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับวันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ